ไปพวกคุณออกไป ออกไป
คุณอังครับผมว่าเราออกไปข้างนอกดีกว่าครับ ตรงนี้ไม่เหมาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องทำคลอดควายกันครับ
เออคนค่ะ
อ่าคลอดคนครับ ผมว่าเราไปคุยข้างนอกดีกว่าครับคุณอัง
พอมันกลับบ้านเราก็จัดการมันเลย
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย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 พี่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 มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว โอ้โห พี่
ฮะ
เชื่อมันหรือยังล่ะ
อะไร
แปลงร่างซะจำไม่ได้เลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงๆไม่มีใครจำได้หรอก
ทำไมบ้างเนี่ยทำไมบ้าง
เนี่ยตาสองชั้นจมูกโด่งโด่งปากเป็นกระจิบ จำไม่ได้
เออกูรู้จำไม่ได้ แต่ตอนนี้เลือดกูจะไม่เดินแล้วหน้ากูชาทั้งหน้าอะไรเนี่ย
จะเอาออกไหมล่ะ
เออไม่ต้องนะจะกระทืบมันกูจะตายก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นเหรอเออค่อยเห็นหน่อย